มาแล้วครับมาแล้วครับ การเดินทางที่แสนพิเศษของน้องต้าวหยอง ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ หลายคนก็เรียกน้องหมูหยองนะ หลายคนก็เรียกไอ้ต้าว หลายคนก็เรียกต้าวหยอง แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับต้าวหยองจริงๆ ก็เรียกต้าวหยองนั่นแหละง่ายดีนะ ล่าสุดนะครับน้องต้าวหยองเนี่ยเขาก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะฮะแล้วก็เดินทางต่อแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมรายการหัวท้ายตายท้ายนะครับอ่ะประธานโทษครับ หัวท้ายตายก่อนนะ เทปนี้ออกอากาศวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ห้า นาฬิกานะครับ นั่นก็คือเวลา สองทุ่มห้านาทีนั่นเองนะ คืนนี้เจอกันที่ไหนครับ คืนนี้น้องต้าวหยองก็ต้องไปเจอกับมิตรรักแฟนเพลงที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ไปให้กำลังใจน้องเต้าของเราด้วยนะครับนะจริงๆศิลปินเนี่ยเขาก็อยากได้กำลังใจแหละนะ เวลาเขามีกำลังใจเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ร่วมกับคนดู มีกำลังใจที่จะแสดงบนหน้าเวทีนะครับ นั่นคือพลังบวกที่ดีนะครับที่พวกเราเนี่ยส่งถึงศิลปิน ศิลปินก็จะส่งถึงเราเช่นกันนะครับนะคืนนี้เจอกันที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ยังไงใครที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะไปติดตามน้องได้เลยนะ หรือใครที่อยู่ไกลจากเพชรบูรณ์และอยากไปดูน้องก็ใช้รถอยู่แล้วนะครับ เพราะเดินทางไกลก็ต้องขับรถขับลาอย่างมีสตินะ บอกเลยนะครับว่าห้ามดื่มน้ำชาเด็ดขาดเลยนะ ระหว่างขับรถนะครับ <laughs> มันไม่ดี คือมันไม่ดีอะครับนะ มันอันตราย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การชมคอนเสิร์ตหมอลำเนี่ย เราม่วนได้นะครับ เราจอยได้ ก็คือเต็มที่กับหน้าเวทีที่เรียกว่าหน้าฮ้านใช่ไหมฮะ เต็มที่กับหน้าฮ้านไปเลยนะ จะทำอะไรก็ปลดปล่อยไปเลยนะครับ เพราะว่าระเบียบวาทะศิลป์เขายืนหนึ่งในเรื่องของความสนุกสนานเฮฮานะครับ อันนี้คือยืนหนึ่ง อันนี้ต้องให้นะครับ เพราะว่าเป็นวงตัวพ่อนะ วงตัวพ่อทั้งทีมาอย่าพลาดเลยนะครับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ คืนนี้ก็ต้องเจอกันซะแล้วหน่อยนะครับนะ ยังไงต้าวหยองก็ไม่ได้พักอยู่ดี <laughs> นะครับ อยากให้น้องพักผ่อนนะ น้องก็ต้องอ่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนแล้วกัน ยังไงแฟนคลับก็เป็นห่วงน้องนะเรื่องสุขภาพ เพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งถ่ายรายการเสร็จน้องก็ไปต่อเลยที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนเรื่องของการอัปเดตยังไงนะครับ ในเรื่องของอ่าเวที production หรืองานที่จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันยังไง เดี๋ยวติดตามในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ หรือวันต่อๆไป หรือ อี พี ต่อๆไปแล้วกัน เพราะว่าผมจะอัปเดตให้ดูกันตลอดนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปหรือวันต่อไปในช่วงหน้าเด้อค่ะเด้อ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ